อย่างใกล้ชิดด้วยใครที่บอกอยู่ด้านนอกค่ะอยากแบบว่าเข้าไปร่วมสนุกนะสามารถมาได้เลยค่ะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์ก่อนนะเพราะว่าหลายๆคนพอเห็นศิลปินมาปั๊บไปยืนรอถ่ายรูปกับศิลปินของเราค่ะอาจจะแบบถ่ายได้แค่พักเดียวเพราะว่าศิลปินจะต้องรีบกลับนะคะแล้วก็มีงานต่อด้วยเนาะตอนนี้เนี่ยน้องประชาสัมพันธ์ก่อนเลยมีใครยังไม่ได้ส่งใบลุ้นโชคน้องบ้าง มีไหม เพราะว่า เดี๋ยวจากพี่ก้องไม่ไล่เสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะเข้าสู่การจับรางวัลแล้วเน้นย้ำหนึ่งรอบนะคะสำหรับใบจับรางวัลเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่สังเกตดีๆนะครบทุกจุดไหมไปทุกจุดป่ะครบแน่นอนแก๊งเนี้ยมาตั้งแต่5
แอบส่องลูกชายให้ดูนะคะ เขาไม่ให้หรอคะ
โมงเย็นเลยอะ ใช่เห็นแม่จอดรถอยู่ข้างหลังแล้วแม่ก็ขับออกไปรอบนึงแล้วแม่ก็กลับมาอีกรอบนึงใช่ป่ะ ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะให้ครบทั้งหมด7จุดเขียนชื่อนามสกุลตามด้วยเบอร์โทรนะแล้วก็หย่อนลงในกล่องที่นะคะเป็นตู้ใสๆเนาะ
คุณป้าถอยหลังแทบไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่ใช่เอาไปใส่กล่องใบอื่นๆนะคะหาไม่เจอนะแม่นะ
เขาบอกคุณป้าเข้าไปได้ยังไงคะไม่รู้สิคุณป้าออกเลยค่ะ คุณป้าถอยหลังแทบไม่ทันเลยค่ะเมื่อกี้
ของรางวัลเราแจกอะไรบ้างเราแจกพัดลม2รางวัลนะคะ ประกาศขึ้นมาจากรายชื่อปั๊บประกาศปั๊บไม่อยู่ครบ 1 2 3 4 5 สละสิทธิ์เลย
แม่รอนะคะแม่ มารอถ่ายรูปกับลูกชายค่ะแม่รอสักครู่นะคะ
จับจนกว่าผู้โชคดีจะอยู่ณตรงนี้เท่านั้นค่ะและก็รางวัลนะคะในค่ำคืนนี้ใหญ่สุดนั่นก็คือสมาร์ททีวี40
นี่นะคะแม่ เยอะไม่เยอะดูเลยนะคะแม่เยอะไม่เยอะเยอะอยู่นะคะ
นิ้วกดดูที่ช่องเดียวนะคะเป็นทีวีรุ่นเดียวที่ผลิตมาดูได้เฉพาะช่องอะไรคะแม่ โอ้ นั่นแหละแหมบอกแต่เวิร์คพอยท์แต่ไม่บอกช่องนะ แม่ไปกดช่องอื่นไม่ได้นะ กดถูกไหมปกติไม่ได้กดเองใช่ไหมมันลูกกดให้ อุ้ย นี่เอ็นดูเอาแม่ไม่นอนเลยเหรอดูตั้งแต่เย็น6 โมงเย็นรุ่งเช้าเอ๊ะที่บ้านแม่ทำธุรกิจอะไรคะนอนสว่างขนาดนั้นนะคะ
ตามไปแล้วค่ะแม่
เอาแม่เสริมสวยโอ้ยไม่น่าละงามขนาดนี้ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวน้องประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีเก้าอี้สามารถเดินเข้ามาด้านในได้เลยมาอยู่ด้านในกันนะคะ
ศิลปินน่ารักทุกคนนะคะคุณแม่ขา
ท่านใดที่มาอยู่ภายในงานของเราอยู่ในตลาดแล้ว และก็ตอนนี้ยืนเกาะอยู่ด้านข้างกับพี่มาเถิดมาเถิดนะคะเข้ามาอยู่ด้านในกันเพราะว่านอกเหนือจากนะคะพี่ก้องไม่ไล่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีนะคะทางด้านของไอดอลของเราด้วยนะต่อกันเลยวันนี้เอาแบบสนุกสนุกกันเลยค่ะใครที่บอกมาที่นี่คุ้มเลยนะคะกับเวิร์คพอยท์ของเราจัดงานครั้งนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะและก็สำหรับทางด้านของนะคะบูธสปอนเซอร์ตอนนี้ถ้าเกิดใครพลาดอะไรไปรีบไปเลยก็ได้มีใครยังไม่ได้ไปบูธสปอนเซอร์บูธไหนบ้างไม่น่าหรอกเนาะนะ
แม่ที่รอถ่ายรูปนะคะ
เข้ามาได้ถึงขนาดนี้แล้วน่าจะครบแล้วล่ะนะ
ตามเข้าแถวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะคุณแม่
ต้องถามว่าแม่ได้อะไรกลับบ้านบ้างคะ
ใครจะถ่ายกับน้องลีโอเข้าแถวเลยนะคะ
บูธไหนบ้างแม่มีอะไรบ้าง ด่างเงินใจยอ ดีแม่บอกว่าแม่มีนะ อ่ะนี่เลยเขาบอกว่ นะคะใครที่มาถึงแล้วไม่ได้กระเป๋านะคะจากเงินชัยโยกลับบ้านผู้ชายมีไฟค่ะเดินมาถึงเอาไฟมาเสียบเลยนะ ผู้ชายมีไฟใครยังไม่ได้กระเป๋าเงินชัยโยนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะคือเข้ามาปั๊บต้องได้ทุกคนเลยกระเป๋าเงินชัยโยนะคะ
โอเคแม่ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะแม่รู้สึกวุ่นวายมากเลยนะคะแม่แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ